สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้ครับบอยอยู่กับ FORD Everest นะครับรุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นรถโมเดลปี 2025 นะครับเดี๋ยวไปดูว่านะครับคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ Everest Sport นะครับคันนี้นะครับโมเดล 2025 นะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ตัวรถโมเดล 2025 เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ตัวอะคริลิกคำว่า Everest เนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะไม่มีมาจากโรงงานแล้วนะครับคันนี้ทำการติดตั้งเพิ่มนะแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า FORD ทรง Raptor นะครับแล้วก็ เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำทั้งหมดนะตัวกล้องนะครับรถโมเดล 2025 จะไม่มีที่ฉีดน้ำล้างกล้องนะครับ คันนี้แล้วก็ จริงๆแล้ว ไอตัวฉีดน้ำล้างกล้องเนี่ยต้องบอกว่า เวลาเรา ใช้น้ำเติมหรือว่ามันเป็น น้ำประปาหรืออะไรเติมเนี่ยบางทีมันมีตะกันใช่ไหมมันไปอุดตันรูพวกนี้เพราะรูพวกนี้มันจะใช้รูค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ ใช้น้ำแบบ แรงดันสูงอ่ะฉีดมาให้มันเป็นฝอยเยอะๆเพื่อล้างอ่ะคราวนี้บางทีไอ้ตะกันพวกนี้มันตันนะครับแล้วก็ทำให้มีปัญหานะครับแต่จริงๆแล้วเวลาเราขับปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อย เลอะหรอกนะครับ นี่ก็เลยไม่ได้จำเป็นนะครับก็เลยออกไปนะครับแล้วส่วนในส่วนของด้านหน้าเองนะครับตัวรถก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับไฟตัดหมอก LED นะครับมีหูลาก 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ชายตรงล่างตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับตัวรถนะครับต้องบอกว่า ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับพร้อมกับเปิดไฟสูง อัจฉริยะนะครับข้างหน้าเองก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนในถนนนะครับแล้วก็ cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับสำหรับรถรุ่นที่มีแพ็กเกจ นะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับล้อแม็กสีดำนะครับล้อแม็กสีดำ ตัวล้อแม็กอยู่ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ 255/55 R20 นะครับยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับนี่คือแม็กติดรถนะครับยางติดรถจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็ต้องบอกว่าแค่นี้ก็สวยงามแล้วนะครับ ตัวด้านข้างนะครับด้านข้างคันนี้นะครับจะติดในส่วนของอะคริลิกเพิ่มเติมก็คือตัวคำว่าเทอร์โบนะครับคำว่าสปอร์ตนะ แล้วก็ตัวรถนะครับ กระจกมองข้างมือเปิดพวกนี้จะเป็นสีดำราวหลังคาสีดำนะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะมีตัว blind spot นะครับเตือนรถในจุดบอดนะแล้วก็ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับกุญแจ keyless นะครับมีบันไดข้างมาจากโรงงานนะครับมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวรถเนี่ยจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ เป็นโช้คอัพคอยล์สปริงนะครับ ตัวนี้ blind spot นะ ในช่วงหลังๆนะครับ ด้านหลังนะจะมีหวัดลิงครับเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะครับ ก็ทำให้ยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED Signature นะครับ แบบนี้นะมีเขียนคำว่า Everest แบบนี้นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับเราเปิดให้ดูนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ด้านท้ายรถก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ มีกล้องมองหลังฝั่งใต้โลโก้นะ ไฟตัดหมอกหลังนะครับ เบาะพับได้นะครับ แถว 2 60 40 นะครับ แถว3เนี่ยพับ 50 50 นะครับผม อันนี้คือในส่วนของด้านท้ายของ Everest Sport นะครับ รุ่นที่มีแพ็กเกจนะครับ เอามาดูด้านในรถกันนิดนึงนะครับ ด้านในรถมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวโมเดล 2025 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันจะเติม AdBlue แล้วก็จะมีระบบ Auto Start Stop นะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำจะไม่มีปักคำว่าสปอร์ตแล้วนะ จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ ผมว่าก็สวยดีนะ ตัวเบาะ นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะมันจะไม่มีลายอะไรเยอะอ่ะ ผมชอบแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ตัวของ ที่วางแก้วนะครับ มีมาให้นะครับ มีมาให้นะครับ ซ้ายขวา นะครับกุญแจ push start นะครับ ระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ตัวปรับ สูงต่ำของไฟนะครับ ปรับได้แบบนวดนะครับ cruise control ที่ผมบอกนะมันติดฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัย8นิ้วนะครับตรงนี้ก็ต้องแสดง ข้อมูลต่างๆของรถยนต์นะครับ ด้านบนก็จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ USB นะครับ ตรงกลางตัวจอก็เป็นจอ 12 นิ้ว แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ speed นะครับ มีช่องเสียบ USB Type A Type C นะ เบรกมือไฟฟ้านะครับนี่เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบ Auto Start Stop นะครับ แล้วก็จะมี ระบบโหมดการขี่ให้4โหมดนะครับ มีให้ระบบป้องกันลื่นไถลป้องกันพลิกคว่ำมีให้หมดเลยสำหรับตัว Everest Sport รุ่นแบบมีแพ็กเกจนะครับ ราคาก็แค่ 1,585,000 บาทเองนะครับ ก็บอกว่าถ้าเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับ หรือว่า add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ